พยายามจัดที่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะ
ไม่ เราไม่จับเราไม่จับคือเวลานี้ พระยาน้อยจะเสด็จทอดพระเนตรตลาดเราให้พวกเราจัดแจงสถานที่ให้ดี
จัดให้เรียบร้อยจัดให้เรียบร้อย
ดูให้เป็นระเบียบดูให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ให้เป็นระเบียบเดี๋ยวจะเสด็จแล้ว
ไปจัดให้เรียบร้อย ได้เวลาจะเสด็จแล้วไปดูทางในให้เรียบร้อย
เดินถือของก่อนได้ไหม
ของได้แต่ให้เป็นระเบียบคือพญาน้อยจะเสด็จมา เสด็จมาแล้วพวกเรานั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อยเสด็จมาแล้ว เดินเสด็จอย่ามอง
ครั้นถึง ตลาดเ แลกลาดกลุ่ม เสียงคนทุ่ม เถียงกัน หวันไหว เอ่ยชักอาชา มาปลาง เอ่ย โยยางไป เข้าใน ตลาดเอ่ย พระบาทยนต์เห็นแม่ค้าเรียงรายนั่งขายของเต็มทั้งสองแถวทางว่างถนนบางกลุ่มกลิ่มยิ้มสงเงียมเจียมตนที่บางคนสวยสมหน้าชมเชยพวกสาวสาวเท่าแก่ต่างแลดูทำอดสู้หวยเขินเมินเฉยพวกตามเจ้าทำเจ้าชู้สู้เปรียบเปรยยิ้มเย้ยสมพักยักคิ้วกันพระนอนาถสำรวนสวนระลิก ศพเนตรเมยมณิกวาบวิววันลืมองค์ลืมกายเสียได้ครันดังโซนลั่นเสียบสลาก ปากอุรา
บาทเอ่ย นัด ไม่มานี้ น้อย เนตรแลศพ ลบพักตรา ให้ว่า กินยา ลืมหัวเก่ารักใหม่ ใจกังวล ด้วยกุศลเคยสร้าง แต่ปางก่อน ชักสบายบางปิด จริตงอน ไทย
เมื่อ เมื่อนั้น พญาน้อย ลอยเลิศ เชิดชวี เพิ่มพูน ราชนิพัฒน์ อันทวี ลืมที่ จะไปวัด นมัสการ ลงเล สนีนาง สางสัน กระซิบสั่ง มานัน อย่าหักหาน บอกว่าเรา เมตตา ช้านาน เชิญนงคราน เข้ามา พูดจากัน
ว่ายังไงพระองค์ เอ็งเห็นผู้หญิงที่นั่งจาตรงไหมวะ ผู้หญิงที่นั่งคายอยู่
ตรงนั้นแหละ เห็นอย่าต้อง
อย่าซอง
เอ็งจงไปบอกนะว่า
ไปบอก
ตัวเรานะมีจิตเมตตานาง
โอ้ยังงาน
เราอยากจะเชิญนาง เขาไปคุยกับเราที่ในวังนะ
ไม่เป็นไรอย่าส่งเชิญ
เอ็งไปจัดการให้เรียบ
ไว้เป็นธนาคารข้าเจ้า
จัดการ จัดการให้เรียบร้อยเชิญพระองค์เสด็จ เขาประทับในวังหม่อมฉันจะจัดการให้เรียบร้อย อย่าซอง
พระองค์ทรงประทับให้เรียบร้อย นาทีเล่าสองเชิญ
จะทำยังไงดีนาทีเราสองคน ไม่เป็นไรไอ้มะนี
ว่ายังไง
มึงเข้าไปเจรจาให้ดี
ฮะสบาย
เอ็งอยากเข้าไปตรงกลาง
ได
เจรจาค่อยๆเชิญนางเข้าไป
้
เจรจา
ผักจะผักผักจะผัก แม่นางจ้า ขณะนี้พระองค์
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว อันนี้
ผักจะผัก
ยังจะซื้อของอยู่เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วไปทั้งคนเจ้าพูดธุระกันมีรับสั่งมาแม่นาง
ไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่นาง
้ นี่ตำรวจเทศกิจนะเดี๋ยวก็จับตลอดหมดก็อยู่ลางๆหน่อย
แม่นางเถิบไปลางๆเถิบไปลางๆเถิบไปลางๆ
อะไร
ไม่รังแกไอ้นี่เจรจา
ฉันนี นะตำรวจเทศกิจ บัดนี้มีรับสั่งว่าชอบแม่หญิง ทรงเสด็จให้ตามไปที่เฝ้า ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่คืออย่างนี้แม่นางแม่นาง
เดี๋ยว
แม่นางยังไรชื่อแม่นางยังไรชื่อ นั่นนะเซแม่นางยัง โอ
อ๋อ้
ชื่อเมยมานิก
ชื่อไม้มันนี่
คองกับกูเลย
ชื่ออะไร
กูชื่อมานัน
โธ่
มึงชื่ออะไร
มันหนีมันไงมันหนี
มานี่คืออย่างนี้แม่นางคือ องค์พระยาน้อยมีรับสั่งคือทรงโปรดแม่นางอยากจะให้แม่นางอ่ะเขาไปในวังจะเจรจาพูดจากันนิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วให้ฉันเข้าไปเปล่า
ฮะ
ไอ้มะนี่
เดี๋ยว
ไอ้นั่นข้างๆใครวะ
ต้องถาม
เอ็งจะพูดกับ
นี่แม่นางนั่นเป็นใคร นั่นเป็นใคร
สามีไม่ใช่แล้วมันหนามันแก่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่นางคืออย่างนี้พระยาน้อยรับสั่งให้แม่นางเขาไปในวังทรงโปรดปรานแม่นางมาแม่นางไม่ต้องห่วง
ไม่ลำบากอยาก
ท่านไม่ต้องห่วง
ไม่ไปคนเดียว
แค้น
จะพาไปและจะพากลับมา
พากลับมาส่ง
เชิญแม่นางเชิญแม่นางไปได้แล้ว
เชิญแม่นางไปไอ้เหนียวไปไหม
ไม่ต้องเอาไปขาวคองทิ้งไปเลย
ไม่ต้องเอาไปเลย
ไปแล้วรีบกลับมานะ
เชิญแม่นาง คอยอยู่แถวนี้เดี๋ยวก็พามาส่ง
ไปไอ้มานี่พาแม่นางไป
ผักไปผัก
แล้วรีบกลับมานะ
ไม่ต้องซื้อแล้วผักมาลามานี่เอาไหมจ๊ะ
แม่นางไป
อย่าไปนานนะ
แม่นางไปสักที
ออกมานั่ง
เมื่อ เมื่อนั้น พระยาน้อย ตรีเปรม เอยเกษมสัน เ ทอดพระเนตร เป็นอมาตย์ มานาน พาเม
เชิญแม่นางเชิญแม่นางเขามาไกลที่ประทับ
ย มันอีกนาน
เชิญแม่นางเขามาไกลที่ ได้มาเรียบร้อยแล้วอย่าซ่อง
มาวันทา พระเอมอิ่ม ระยิมใจ ได้จะเหมือน นางแย้มเยือน เตือนเล เสน่หา ลางลด ลง รับ ควัน กัลยา กล่าววาจาเอ่ยเปรยเปรียบ เอ่ยเลียบเคียงเอ่
ยอดเอ่ยเอิงเอิงเอิย ยอดรัก งามนัก งามนัก น้อยหรือ งามนักน้อยหรือสมชื่อเสียงเอ่ย ควรเป็นคู่สู่ สม เอิงเอิงเอิงเอย พิรมเคียง มามอบเมียงมามอบเมียงใหญ่เล่า มามอบเมียงใหญ่เล่า ไม่เข้ากันเอ่ย ชรอยบุญพี่ น้องเอิงเอิงเอิงเอย เคยครองคู่ กุศลชู กุศลชู ช่วยชัก กุศลชูช่วยชัก สมัครสมานเอ่ย สุดจะงด อด ใจ เอิงเอิงเอิงเอย อะไรลาน จึงคิดอ่านจึงคิดอ่านไปรับ จึงคิดอ่านไปร บ งามสับมาเอ่ย
สุด เอ่ย เอ่ยสุดสวัสด แสน ฉลาด บิดพัน เอ่ย สารพันอย่าง ถึง จะทำ อย่างไร เอ่ยพี่ไม่วาง ขอกอด นาง หน่อยนาง เอ่ย เมตตาเรียม รัด พรางเอ่ยทางพระคง เอ่ยต้องสัมผัส นางปอง สัตว์ ชะมอยชะไม้ เอ่ย อายเนียม พระ จุมพิษ ชิดชม เอ่ยโนมเรียม จูงงาม เสงี่ยม เข้าที่ เอ่ย สีสายยา